คิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์ร่ายยาวเผยความรู้สึกหลังชีวิตเปลี่ยนไป เพิ่งเข้าใจว่าสิ่งนี้ทำร้ายตัวเองและลูกสาวทำเอาแฟนคลับโล่งใจเมื่ออาการของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ดีขึ้นในทุกๆวัน ตั้งแต่เกิดเหตุวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลและได้พักรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นานร่วมเดือนโดยมีการแถลงอาการล่าสุดว่าตอนนี้ร่างกายของเอสค่อยๆฟื้นฟูขึ้นตามลำดับ ไตทำงานปกติสมองอยู่ในภาวะรับรู้แต่ต้องมีการทำกายภาพและดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนอาการในอนาคตยังบอกไม่ได้แน่ชัดเพราะต้องดูอาการวันต่อวัน การผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ ก่อนหน้านี้คิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสโพสต์อัปเดตอาหารหลังสามีเข้าผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจโดยเธอได้โพสต์ข้อความระบุว่า ฉันขออัปเดตเรื่องการผ่าตัดของสามี แอท เอส แคนทาปองผ่านไปได้ด้วยดีเอสยังคงมีอาการเจ็บแผลอยู่บ้าง แต่ขณะนี้มีอาการฟื้นตัวได้ดีโดยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ภาพนี้ถ่ายก่อนการผ่าตัดและวาเลนติน่าเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างจริงจัง และให้กำลังใจพ่อของเธอจนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจอย่างล้นหลามพวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ คิตตี้พาลูกสาวเที่ยวทริปสั้นๆล่าสุดสาวคิตตี้ได้พาลูกสาวน้องวาเลนติน่าไปเที่ยวในทริปสั้นๆซึ่งเธอได้โพสต์ข้อความร่ายยาว เปิดเผยความรู้สึกซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าทริปสั้นๆชลบุรีมันยากสำหรับฉันที่จะหาสมดุลที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวาเลนติน่าในระหว่างการไปที่โรงพยาบาล บางครั้งรู้สึกเหมือนเราไม่ควรทำตัวสนุกเพลิดเพลินและมักจะมีช่วงเวลาแห่งความรู้สึกผิดเหล่านี้ ที่คืบคลานเข้ามาในตัวฉันเสมอเนื่องจากคุณพ่อและสามีที่รักของเรา แอท เอส แคนทาปองยังอยู่โรงพยาบาล และเหมือนว่าเราควรจะอยู่กับเขาเท่านั้นแต่ฉันตระหนักได้ว่ามันกำลังทำร้ายฉันและที่สำคัญที่สุดคือตัวของวาเลนติน่าเอง เธอไม่สมควรได้รับความสนุกสนานและการผจญภัยที่น้อยลงเพราะสถานการณ์ปัจจุบันของเรา เธอต้องการวันธรรมดาธรรมดาโดยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยซ้ำเพื่อที่เธอจะได้กลับไปเป็นแค่เด็กอีกครั้ง วันนี้ฉันเลยตัดสินใจไปเที่ยวสั้นๆที่ชลบุรีความสุขและเสียงหัวเราะของเธอ คือทั้งหมดที่ฉันต้องการนี่คือสิ่งที่ทำให้ใจของฉันอิ่มเอมซึ่งก็มีเพื่อนพ้องและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธออย่างมากมาย